ค่ะวันนี้ มาสมัคร Apple ID อันนี้เป็น ตัว iPad Pro นะคะ ก็เข้าไปที่ ตั้งค่าลงชื่อเข้า iPad แล้วก็ไม่มี Apple ID นะคะ สร้าง Apple ID ใหม่ ก็ใส่ชื่อนามสกุลไปนะคะ นี้ใส่ชื่อนามสกุลแล้ว ใส่ชื่อนามสกุลแล้ว เรายังไม่มีอีเมลนะคะ เราก็ติ๊กไปไม่มีที่อยู่อีเมล รับที่อยู่อีเมลเป็น iCloud นะคะ นี่เราก็ตั้งเลย จากนั้นเราก็กดสร้างที่อยู่อีเมลนะคะ แล้วเราก็ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านต้องตั้งมีอย่างน้อย แปด ตัว แล้วก็โดยมีพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวพิมพ์เล็กด้วยนะคะ แล้วก็อักขระพิเศษอย่างเช่น ดอกจัน เครื่องหมายบวก เครื่องหมายลบ เป็นต้น ต่อไปเราก็ใส่เบอร์โทร ของเรานะคะ เพื่อที่จะรับรหัส ยืนยัน แล้วเราก็รอรหัสเข้า รอรหัสที่ส่งมาในเครื่องเบอร์มือถือเรานะคะ แล้วเราก็ใส่ไป หก ตัว ต่อไปเราก็กดยอมรับนะคะ รอสักครู่นะคะ พอเราสมัครเสร็จเรียบร้อย เรากด ที่สื่อและสินค้าที่จะซื้อหนึ่งครั้งนะคะ พอทำการล็อกอินแล้ว เราก็สามารถที่จะเข้าไปโหลด แอปได้ เดี๋ยวเราลองโหลดแอปฟรีก่อนนะคะ เช่น Facebook กดติดตั้งค่ะ แล้วเราก็ใส่รหัสของเราที่เราสมัครไปนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็สมัครได้ โหลดแอปได้นะคะ ถ้าเขาขึ้นให้ตรวจสอบมาเราก็กดไป เหมือนเราจะต้องเข้าไปใส่ประวัติเกี่ยวกับพวกที่อยู่พวกอะไรแบบนี้ค่ะ การชำระเงินเป็นต้น ใครจะเลือกวิธีการชำระแบบไหนก็ลองเลือกนะคะ อันนี้เลือกไม่มีไปก่อนแล้วเราก็ใส่ชื่อที่อยู่ เบอร์โทร ให้เรียบร้อยนะ เมื่อเรากรอกเสร็จเรียบแล้ว ก็สามารถโหลดแอปได้ปกติเลย ใครทำตามทันไหม ทำไม่ทันลองกดย้อนกลับไปดูใหม่นะ แล้วก็ใส่รหัสใหม่